มันเป็นน้อยๆนะครับพี่น้อง เปียครับ ที่ข้างเปีย สวัสดีครับพี่น้อง เบิ่งนี่นำกัน นี่นะครับ เห็ดขมหรือเห็ดยูคาครับ โอ้ นู่นนะครับ ดอกใหญ่ๆครับ ดอกใหญ่ๆ ฉ่ำๆไปเลย
อ๋อ ขึ้นละ
นี่ นี่เนี่ย มาเบิ่งเปีย มาเอาเปีย
โอ้ย นี่คือดอกใหญ่
เปีย เปียครับพี่น้องครับ เห็นบ่ครับ ดูครับ นะ
นี่
นะครับ นี่ครับ
นี่
กินได้คือเก่า
งาม
นี่ครับ งาม ปาด ปาด ปาดกองไว้เลย เห็นมันอยู่มือบ่ล่ะนี่
เห็น เอานี่ก่อน
เร็วๆเข้า กอง
อุ้ย อุ้ย
นี่ครับ โอเคเนาะครับเนาะ โอ้ ผม โอ้ เถาว่าเปิดเบิ่งหน่อยนี่
เถานั่น
นี่มันดู
นั่น พูดอ่ะ
เอาเบิ่งนี่ครับพี่น้อง หมุนหมุนหมุน นี่ นี่ นี่เม็ดเทียเบีย
เออ โอ้ พี่อีก โอ้ นี่น้อยอยู่
ปาดให้เบิด
น้อยอยู่ก็ได้
นี่นี่นี่ เอา พอ พอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
พอ
อุ้ย
หมวก
ป้าดีๆ คือพ่อทำงานแท้
เอา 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 เก็บ เก็บ ดอกหนึ่งหนึ่งนี่
เด้อ อุ๊ย หลายดอกเลย
เร็วเร็ว เพียอีกอะ
หอบเอาเลย หอบเอาเลย
หอบจ้า หอบ ก็เป็นน้อยๆ เลยครับพี่น้อง เพียครับ ที่ข้างเพีย
อุ้ย หลุดมือ
นั่นละ สวยงาม
เอ้า นี่ก็แม่นบ่
แม่น ยาวๆ ไปเลยครับ
กำลังขมดี ปาดโธ่
ยาวๆ ไปเลยครับ ใช่ละ พุ้นถึง
อันนี้ไม่เอา รอโต
โอเคครับ ทางนี้ครับ ทางนี้ พี่ออก พี่ออก นี่ครับ พอได้อยู่ครับ
ตรงนี้น้อยก็เก็บเด้อ บ่ทันเขา
โอเค
รอบนี้ฟุกพี่
โอเคครับ โอเค
ไป หมดแล้ว
นี่ครับ จุดนี้ครับ อ้ว เอ๊ะ เห็นไหมล่ะ
แต่หน่อยเขาเด้อค่ะ สิบ่ทันเพิ่น บ่เห็นได้ในดอกนี่ ใส่
นี่คือดึงงาไม้สะนะครับ โอเค
ตะมุตะมิ
ครับ ครับ มา มา มา
เอาบ่เห็น โอ้ ตาย ตาย ตาย
นี่เห็นกิ้งกือปะ
เห็น อันนอนบ่เอาแล้วเนาะ
ตัวบักใหญ่ เอา โอเคครับ มีบ่ ครับ ผลงานวันนี้นะครับ นี่กำลังทำอยู่นะครับ นี่ครับ น่าจะประมาณโลกว่าๆ 2 โล <coughs> นี่ครับ ดอกกำลังสวยๆ นะครับ กำลังขมๆ นี่ดอกนี้ดอกใหญ่
ได้รุ่นนี้เนาะ จะเวิร์กมั้ง
กำลังงาม สวยๆ งามๆ <coughs> โอเคครับ